ข่าวแรกบอกแบบนี้ครับมีเรื่องเตือนภัยมาฝากคุณผู้ชมกันหน่อยครับบอกว่าถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยเลยนะ
เออ มันต้องปลอดภัยสิ
แต่ถ้าบ้านหลังนี้อาจจะไม่ปลอดภัยครับในระหว่างที่เดินขึ้นบันไดบ้านฮะ
เออ
ไปเจองูเหลือมฮะตัวใหญ่มากแล้วมันก็ชูคอยาวด้วยฮะไปดูเลยครับ นี่แหละครับ
โอ้นี่ไง
เมื่อวานนี้ฮะมีเรื่องชวนระทึกนี่
คือจะขึ้นบันไดด้วยกันเหรอคะโอ้ยดูเออ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้มันชูคอยาวมองไกลๆนึกว่าเป็นพวกจ้งอางงูเห่าเหมือนแผ่แม่เบี้ยแบบชันคอขึ้นตั้งแบบนี้นะ
โอ โอ้ดูดิสูงเชียว
อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้คืองูเหลือมนะฮะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ฮะคุณพี่กฤษดาศิลาแรงครับเจอเหตุการณ์นี้ก็รีบวิ่งลงจากบันไดชั้น2ครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะฮะกู้ภัยสว่างสระบุรีครับบอกว่าให้มาช่วยจับงูเหลือมตัวใหญ่ตัวนี้หน่อยครับที่บ้านเลขที่48หมู่7ถนนเหล็กเลียบคลองชลประทานอำเภอเมืองนะฮะ
โอ
เมื่อ้เจ้าหน้าที่มาถึงครับก็จุดเกิดเหตุนะฮะเป็นอาคาร3ชั้นก็เจอคุณพี่กฤษดาฮะที่เป็นคนแจ้งขอความช่วยเหลือนะฮะแต่คุณพี่นะมาอยู่นอกบ้านนะฮะรออยู่ข้างตึกเนี่ยนะฮะแล้วก็
ค่ะ แหม
รอเจ้าหน้าที่มาก่อนตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะฮะโอ้โหเพราะมันชูตัวสูงขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ ขออยู่นอกบ้านก่อนแล้วกัน เออ
พอเจ้าหน้าที่มาปุ๊บก็เนี่ยพาเจ้าหน้าที่ไปจับงูเหลือมครับที่มันอยู่ตรงบันไดชั้น2นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปก็พบว่ามันกำลังพยายามเลื้อยหนีไปที่ขอบราวบันไดแล้วมันก็ชูคอขึ้นนะฮะสูงแบบนี้นี่ยาวเป็นเมตรเกือบจะแตะเพดานแล้วนะอีกนิดเดียวนะฮะคาดว่ามันคงจะหาทางหนีฮะน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ
เนื่องจากว่างูเนี่ยมันชูคอไม่ถึงเพดานพอมันจะหาทางไม่เจอมันก็พยายามเลื้อยลงมาหลบซ่อนอยู่ตรงซอกราวบันได
นี่
เจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ฮะต้องใช้เหล็กหนีบครับหนีบเข้าไปที่คอของงูนะฮะแต่งูมันก็หลบนะฮะแล้วก็มุดซ่อนตัวไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับได้อย่างง่ายดายนี่เข้าไปหลบที่แคบละเมื่อกี้อยู่ที่กว้างนะฮะก็จับยากละ
อา อันนี้ก็ยากแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะฮะก็พยายามเลื้อยหนีนะฮะแล้วก็ต่อสู้ด้วยแล้วก็พยายามนี่ฉกแล้วนี่ฉกแล้วฉกแล้วเนี่ยค่อนข้างดุทีเดียวตัวนี้นะฮะแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับได้นะครับก็มีการวัดความยาวตัวนี้นะฮะก็อยู่ที่ประมาณสัก2เมตรเป็นงูเหลือมที่ค่อนข้างดุร้ายทีเดียวนะครับ
นี่โอ้ยนี่จะฉกนะเออ
สอบถามคุณพี่กฤษดาบอกให้ฟังแบบนี้ครับหลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จนะฮะ
เออ
กินเสร็จก็อยากเดินย่อยนิดหนึ่ง
อา
เดินขึ้นไปข้างบนบันไดฮะ
อา
จังหวะนั้นแหละฮะไปจ้าเอ๋กับงูเหลือมตัวนี้แหละฮะ
โอ้โฮ
มันชูคอสูงเกือบเมตรหนึ่งเนี่ยนะฮะโอ้โห
โชคดีนะเห็นก่อนน่ะ
โชคดีฮะเห็นแบบนี้ปุ๊บรีบวิ่งลงมาบันไดฮะตั้งสติโทรหาพี่กู้ภัยนะครับก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไงอยู่ในบ้านแล้วมันปลอดภัยแบบนี้
เออ
คงใส่นะลืมปิดหน้าต่าง
อ๋อมาทางหน้าต่าง
พอมันเลื้อยเข้ามาปุ๊บคงเข้าเนี่ยตรงช่องหน้าต่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
โอ้โฮ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ
แล้วที่น่าตกใจนะปกติบางคนเนี่ยเดินขึ้นเนี่ยถ้ามัวแต่เล่นโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
อา เออเนี่ยแหละหนึ่งในนั้น <chuckles>
ถ้ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ไปเจอแบบนี้นะเผลอโดนงูฉกแน่เลยนะฮะ
อะอยู่ในบ้านเราก็ต้อง
แล้วก็โดนรัดอย่างแน่นอนนะฮะ
ระมัดระวังแล้วกันนะคะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ